สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่เป็นประเด็นดราม่าของทางฝั่งเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชานะครับผมโดยมีการสร้างเนื้อหาปลอมนะครับซึ่งผมเนี่ยวันนี้ผมยังพยายามเกาะติดเรื่องนี้มากๆเลยนะครับประเด็นประเด็นที่คุณกบสุวนันท์นะครับก็ต้องบอกว่าคุณกบสุวนันท์เนี่ยโดยปกติแล้วเธอไม่เล่น Facebook นะฮะพอเธอไม่เล่น Facebook นะครับทางเพจกัมพูชาซึ่งเรียกได้ว่าเพจนี้เพิ่งสร้างมาเอง เพจเนี้ยนะครับผมเป็นต้นเรื่องนะครับเพจ Wonder of Khmer Movie นะครับผมเพจนี้มีผู้ติดตามเพียงแค่สองร้อยกว่าคนนะครับเรียกได้ว่าเป็นเพจที่เพิ่งสร้างมานะครับผมซึ่งเธอได้กล่าวหาคุณกบสุวนันท์นะครับโดยการสร้าง Facebook ปลอมนะครับอ้างว่าคุณกบสุวนันท์พูดว่าแบบนี้นะครับถือว่ากล้าหาญมากนะครับก๊อปไม่พอยังกล้าโชว์ให้เจ้าหน้าที่เดิมดูอีกด้วยซึ่งการเขียนนี่มันก็ผิดแล้วผมพูดได้เลยนะครับเจ้าของเดิมดูอีกด้วยแต่ที่ตลกที่สุดคือคนพูดคิดยังไงถึงได้ฉายหนังแบบนี้ให้คนไทยดูแล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะแล้วก็ขี้คุณคิดหรือว่าคนที่มีการศึกษาอย่างคุณกบสุวนันท์จะโพสต์เรื่องแบบนี้เขาไม่เอาชีวิตเขาไปเสี่ยงหรอกครับผมนี่คือความที่คนเขมรนะครับตั้งใจที่จะใส่ร้ายเธอนะครับตั้งใจที่จะหาเรื่องเธอตั้งใจที่จะโยงนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาให้ทะเลาะกันเหมือนที่ผมเคยพูดนะครับคลิปที่แล้วเป็นเรื่องของหนังนะครับลามมาจนถึงการเผาสถานทูตไทยในกัมพูชาแล้วเชื่อไหมครับมีคนกัมพูชาคอมเมนต์บอกว่าเผาสถานทูตอีกครั้งหนึ่งนี่คือความโง่ของชาวกัมพูชาเล่นเน็ตเป็นในมือถือมีสมาร์ทโฟนมีอินเทอร์เน็ตแต่ขาดการไตร่ตรองหาความรู้นะครับผมคือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมใช้คำอื่นไม่ได้จริงๆนะครับนอกจากคำว่าโง่เพราะว่าคุณเชื่อไหมมีเพจมีเพจที่ไม่เชื่อว่าจะแชร์ข่าวนี้นะครับเป็นเพจทีม Cambodia คือเป็นเพจเกี่ยวกับประกวดนางงามมีผู้ติดตามกว่า สามแสน แชร์ข่าวนี้ทีม Cambodia อ่าเนี่ยเป็นเพจของเกี่ยวกับนางงามเหมือนกับเหมือนประมาณว่ามิสกัมพูชาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแชร์ข่าวเรื่องนี้ไปทั้งๆที่มีคนไทยพยายามไปบอกว่านี่มันเป็น fake news นะนี่มันเป็นการสร้างข่าวปลอมนะแต่ไม่สนครับผมข่าวไหนที่มันเป็น toxic ข่าวไหนที่มีคนชอบข่าวไหนที่มันเป็นแบบนี้ชาวเขมรมักจะเชื่อข่าวง่ายๆขาดคือเอาล่ะผมจะไม่พูดว่าคนเขมรทั้งหมดเพราะมีคนเขมรบางคนพยายามจะบอกเพื่อนบ้านเขาว่าเอ้ยนี่มันเป็นข่าวปลอมมีการทำขึ้นมาแต่นั่นแหละครับผมด่าไว้ก่อนขาดการหาข้อมูลคือคุณกบสุวนันท์เธอไม่ได้เล่น Facebook เลยเว้นแต่ว่าเพื่อนของเธอจะเอารูปของเธอแล้วก็วิดีโอของเธอไปลงหรือว่าเป็นแฟนคลับของเธอนะครับเธอซึ่งคุณกบสุวนันท์ผมพยายามไปค้นหา Facebook นี้แล้ว คำว่ากบสุวนันท์ไม่มี เพื่อนๆ search กันดูได้เลยนะครับซึ่งพอผมไป search ไม่มีแล้วผมไปได้คำตอบของไอเพจนี้ ว่าไงรู้ไหมมันบอกว่าคุณกบสุวนันท์บล็อก ไอ พี ที่มาจาก Cambodia ซึ่ง ถ้าเขาเกิดเขาบล็อก ไอ พี ที่จากมาจาก Cambodia แล้วผมเป็นคนไทยผมอยู่ในไทยทำไมผมถึง search หาคำนี้ไม่เจอ กบสุวนันท์ search หาไม่เจอนะครับแต่จะไปเจอในแบบเหมือนเขา tag แฟนเพจนู่นนี่นั่นจะไม่มีคำว่ากบสุวนันท์ตรงๆเลยหาไม่เจอ นะครับ นี่คือผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังว่าผมไม่ได้โจมตีหรือว่าใส่ร้ายเรื่องนี้ถูกชาวกัมพูชาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดประเด็นดราม่าทะเลาะกับเรา ซึ่งผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่า ในยุคสมัยนี้แล้วทำไมชาวกัมพูชาคัมพูเดียเขมรเรื่องอะไรเงี้ยยังเชื่อข่าวระข่าวแบบง่ายๆเช่นนี้นะครับตลกร้ายยิ่งกว่าแล้วคิดกันจริงจังด้วยนอกจากจะแบนสินค้าไทยแบนหนังไทยซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้ worry มากมาย นะฮะเรื่องแบนนะฮะบางคนไทยผมไปชอบคอมเมนต์คนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าอ่าขอขอบคุณนะที่แบนหนังไทยชาวกัมพูชาจะได้เลิกเคลมผมเห็นด้วยกับประเด็นนี้เลยนะฮะเพราะว่ามันพิสูจน์แล้วว่าคุณก๊อปปี้จริงๆนะฮะหนังกัมพูชามันคล้ายคลึงกับหนังไทยจนเกิดประเด็นดราม่าแล้ว เหมือนที่ผมพูดว่าถ้ามันเหมือนกับของเราเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปสนับสนุนคุณหนังคุณแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนไทยจะไม่ดูขนาดคนเขมรที่อยู่ในไทยยังไม่ดู การที่คุณมาคาดหวังกับคนไทยแล้วคนไทยไม่ดูเนี่ยกลายเป็นคนไทยมีความผิดคุณควรจะตั้งคำถามว่าคนเขมรที่มาทำงานในไทยเนี่ย ทำไมไม่ดูหนังคุณทำไมพวกคุณผมไม่เห็นมีใครตั้งคำถามเลยผมไม่เห็นมีคนดังในโซเชียลมีเดียของกัมพูชามาตั้งคำถามว่า เออแทนที่จะ โทษคนไทยทำไมไม่โทษคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยไม่สนับสนุนหนังพวกนี้ไม่มีใครตั้งคำถามนี้เลยนะครับไม่มีใครแบบ คิดมีเลยด่าคนไทยไว้ก่อนอะไรที่พาดพิงกับไทยคือด่าไว้ก่อนโดยขาดการไตร่ตรองขาดการวิเคราะห์ คือผมบอกได้เลยนะครับคุณกบสุวนันท์กลายมาเป็นจำเลยของกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง ถูกคอมเมนต์ชาวกัมพูชาด่าเหยียบหยามศักดิ์ศรีเธอโดยที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะฮะ โดยที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถามว่า เราทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ ไม่ได้ครับผม เราฟ้องเขาก็ไม่ได้มันคนละประเทศกัน เราทำอะไรเรื่องนี้ไม่ได้เลยเว้นแต่ว่ามีคนไทยจะออกมาช่วยเหลือกันตอบกลับคอมเมนต์อย่างเช่นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ผมอาจจะปกป้องคุณกบสุวนันท์ไม่ได้เว้นแต่เจ้าตัวจะออกมาพูดว่าเฮ้ย เขาไม่เล่น Facebook หรือโน่นนี่นั่นแต่ผมเชื่อว่าคุณกบสุวนันท์อาจจะยังไม่รู้ข่าวนี้หรือรู้แล้วหรือทราบแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันเธอเคยตกเป็นจำเลยของสังคมมาก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะฮะแล้ววันนี้ชาวกัมพูชากำลังจะสร้างข่าวปลอมมาหลอกคนกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยหาว่าเธอโพสต์ข้อความว่าถือว่ากล้าหาญมากก๊อปไม่พอยังกล้าโชว์ให้เจ้าของเดิมดูอีกด้วยซึ่งคอมเมนต์มันตลกอ่ะคือผมถามว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยเราจะเขียนกันแบบนี้ไหม ผมคิดกันเป็นคำๆเลยนะครับถือว่ากล้าหาญมากก๊อปไม่พอยังกล้าโชว์ให้เจ้าของเดิมดูอีกด้วยแต่ที่ตลกที่สุดคือคนพูดคิดยังไงถึงได้ฉายหนังแบบนี้ให้คนไทยได้ดูรูปอิโมจิหัวเราะแล้วก็รูปขี้ผมเชื่อเลยว่า คุณคุณกบสุวนันท์ไม่เขียนอะไรแบบนี้ ถ้าเธอจะวิจารณ์หรือวิเคราะห์ผมเชื่อว่าคนไม่คนไทยไม่เขียนแบบนี้นะครับ ไม่เขียนแบบนี้แน่นอนคือนี่คือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็จะบอกตรงๆว่าคุณกบสุวนันท์ไม่มี Facebook Fanpage คือผมไปค้นหาไม่เจอถ้ากดก็เกิดคุณคนกัมพูชาบอกว่าเฮ้ยบล็อก ไอ พี เอ่อ กัมพูชาแล้วทำไมผมคนไทยผมหาไม่เจอ เออ ทำไมผมคนไทยผมหาไม่เจอนะครับนี่มาอีกแล้วนะครับทุกคนนะมาอีกแล้วนะครับหลายเพจนะครับ แล้วเพจที่สร้างเรื่องเนี่ยเป็นเพจที่เพิ่งสร้างมานะฮะเป็นเพจที่เพิ่งสร้างมาเนี่ยครับคือเพิ่งโพสต์ไปได้แค่ สามสี่ โพสต์เองนะครับเริ่มต้นโพสต์แค่ สามสี่ โพสต์เองนะครับแล้วการทำแบบนี้มันไม่ยากอะไรเลยผมก็ทำได้ ผมก็ทำได้ครับผมเนี่ยผมก็ทำได้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคนมันไม่ยากอะไรเลยถ้าจะทำแบบนี้นะทุกคนนะ อะไรคืออะไรก่อน เชื่อข่าวโง่ๆแบบนี้เหรอ ผมไม่มีคำพูดอื่นใดนะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยนะครับคอมเมนต์วันนี้หลายพันหลายหมื่นคอมเมนต์มีการด่าเสียเทเสียของคุณกบสุวนันท์นะครับเอาง่ายๆเป็นคำด่าเยอะแยะมากมายนะครับบอกว่าเธอเป็นโจรยังไงก็หนึ่งนั้นบอกว่าเธอยี่สิบปีที่แล้วยังไงก็เป็นดาราโจรโน่นนี่นั่นโอ้โหสารพัดคำที่ดูถูกเหยียดหยามผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆตกเป็นจำเลยสังคม นะฮะ คือผมพูดตรงเลยนะครับว่านี่ขนาดผมไม่ใช่คุณกบนะ ผมไม่ได้รู้จักคุณกบสุวนันท์เป็นการส่วนตัวผมรู้จักเธอในฐานะนักแสดงหญิงคนหนึ่งผมไม่ได้ใช่เป็นญาติของคุณกบสุวนันท์แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าการที่ชาวกัมพูชาออกมาเชื่อเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับมีการคอมเมนต์มีการแชร์มากถึง หนึ่งพันหกร้อย แชร์ลองคิดดูว่าจะไปอยู่ที่ไหนบ้างแล้วทุกแชร์นะครับเพื่อนๆกดคำว่าแชร์แล้วจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีใครแชร์ไปบ้างเพจดังๆใหญ่ๆของกัมพูชาแชร์ไปแล้วก็พร้อมที่จะเชื่อ นะครับที่มันตลกก็คือมันเชื่อ นะครับ เชื่ออะไรโง่ๆแบบนี้ ขอโทษขอโทษจริงๆนะผมพูดคำหยาบมากกว่านี้ไม่ได้เพราะผมกลัวว่า YouTube จะแบนผม เท่านั้นเอง พูดมากไม่ได้ใน YouTube ผมก็โพสต์พูดมากไม่ได้นะก็เอาให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือสิ่งที่ เราเห็นในสังคมก็เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดจะยุ่งกับเขมรเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะเมื่อก่อนผมทำเนี่ยเวียดนามอย่างเดียวเมื่อก่อนผมลงข่าวเวียดนาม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 เนี่ยซุ่มเงียบนะครับแต่เขมรเนี่ยมัน เอ่อต้องบอกว่าเขมรเนี่ยแม่งกัดไม่ปล่อยนะฮะพวกนี้ นะฮะ คือไม่มีคำไหนจะพูดแล้วอะนอกจากคำที่เฮ้ย เรื่อง โง่ๆแบบนี้เขาก็เชื่อ นะฮะเรื่องแบบนี้ก็เชื่อ ผมติดคำไม่ดีอีกแล้วนะฮะ <laughs> ตลกมาก ตลกตลกจริงๆตลกสุดๆนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ ผมเหนื่อยกับประเทศนี้จริงๆนะฮะสำหรับใครที่อวยเขมรอยู่คุณออกมาแก้ตัวให้ผมดูหน่อยก็ได้นะฮะ มีคนไทยที่อวยเขมรเยอะแยะนะหลายคนที่อวยเขมรนะครับคุณแก้ตัวกับเรื่องนี้หน่อย นะฮะ คุณแก้ตัวกับเรื่องนี้หน่อยนะฮะ คือเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคุณจะทำยังไงพวกคนไทยที่อวยเขมรผมเห็นนะฮะใน TikTok ใน YouTube มีคนอวยเขมรก็มีใน Facebook ก็ไม่ว่ากันคุณชอบเขมรรักเขมร นะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่สิ่งนี้ เนี่ย ทำไมคนไทยถึงเราไม่ได้เกลียดคนเขมรนะครับแต่เราอยากให้เขมร มีวุฒิภาวะมากกว่านี้นะครับคิดเป็นฉลาดมากกว่านี้ไม่ใช่เชื่อเชื่อสิ่งแบบ โง่ๆแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เอาอีกแล้วนะติดเหลืองหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอเคนะครับเพื่อนๆครับผม สุดจะทนจริงๆนะสุดจะทนจริงๆขนาดผมไม่ใช่ญาติของคุณกบสุวนันท์ ไม่ใช่อะไรนะครับผมขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผม นะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผมผมอ่านหมดเลยนะแต่ไม่ได้ตอบกลับต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคนนะช่วยกันด้วยครับผมก็ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยกำลังถูกตกเป็นจำเลยของสังคมกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนก็เรื่องเผาสถานทูตเธอออกมายืนยันว่าเธอไม่ได้พูดอะไรเลยเกี่ยวกับสถานทูตเกี่ยวกับคนกัมพูชาแต่นั่นแหละครับผมเมื่อยี่สิบปีก่อนผมยังพอให้อภัยได้นะแต่ณปัจจุบันนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนทุกคนมีอินเทอร์เน็ตในมือแต่ทำไมไม่เลือกที่จะสืบหาข้อมูล นะฮะ นี่คือ สิ่งที่ชาวกัมพูชาทำกับคนไทย โอเคขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ